แต่อันนี้มันหนาพื้นนี่มันขอตั้งนี่
พี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็ไม่ได้งานเหมือนเดิมแล้วนะคะ เพราะว่าเราไปซื้ออะไรรถเกี่ยวมาอยู่ที่อุปกรณ์อะไรรถเกี่ยวที่พี่ไม้จ้ะนี่นะคะ แค่1 2 3 4 5 5ชิ้นหมดไปประมาณ 10,500 บาทค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวเก่านะคะ ตัวนี้เป็นเพลาลอยเนาะ ก็ทางนี้อุ้ยพี่ก้อยซูมมาได้ไหมนี่พี่ก้อยเราตากล้องเรามาอยู่นะคะ เราก็จะใช้พี่นะคะ นี่พี่ก้อย มาดูไอ้ตรงที่พ่อเชื่อมไว้เบิ่งนี่ ตรงนี้นะคะนี่ สาเหตุที่เราได้ทำใหม่นะคะ เนื่องจาก อ๋อได้เปลี่ยนใหม่เนื่องจากเชื่อมจนไม่รู้จักกี่หาบนเชื่อมตรงไหนกี่เชื่อมให้มันอยู่แล้วนะคะ <laughs> ใช่ไหมคะตากล้องมาจับดูลูก โอเค ตากล้องเรามาแล้วนะคะ ที่เราไปซื้อมาวันนี้นะคะ ก็มีตัวนี้ ตัวเพาตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนาะ หน้า5แล้วก็หน้า8แล้วก็ครบชุดตัวนี้แล้วก็ตุ๊กตา211 2ตัวอย่างที่บอกหมดไป10,000 กว่าบาท แล้วก็จะมีบอกว่า เกี่ยวน่ะเกี่ยวได้เงินหลายหลายว่าซ่านแกดูก่อนตอนที่ฉันซ่อมก่อนเธอแกเอ้ยนี่แค่ไม่กี่ชิ้นนี่ฉันซ่อมหมดเป็นหมื่นแล้วแกจะบอกว่าเกี่ยวแพงไม่ได้เกี่ยวแพงไม่พอนะแกเอ้ยแกต้องคำนวณด้วยว่าอะไรแต่ละที่ฉันซ่อมหมดจักบาทค่าน้ำมันฉันหมดจักบาทใช่ไหมท่านพ่อ ค่าคนขับอีก รถฉันมันไม่ได้สมประกอบไงแกเอ้ยแกก็ไอตอนแรกๆออกมาแรกๆมันก็ไม่ต้องสมดอกแต่พอมันหลายปีแล้วมันก็สมไงแกเอ้ยนี่เละ <laughs> เป็นแบบนี้แหละค่ะ ก็ ล่าสุดนะคะ เจ้าของนานะคะ มาช่วยเราสมแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ผู้ใหญ่หมู่เก้าประคำนะคะ อดใจไม่ไหวนะคะ <laughs> มาตามแล้วนะคะรอรถเกี่ยวไม่พอนะคะ มาช่วยสมดานะคะ ก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวจีถ่ายบรรยากาศตอนใส่ให้ดูนะคะ โอเคค่ะ ไอ้เผาตัวนี้มันหนาอะไรนี่หนาห้าเองเนาะ
นะ 5
ร้านนั่นล่ะ
นะ8
หนาแปดนี่โอ้
แต่อันนี้มันหนาพื้นนี่มันขอตั้งนี่
แรงมาก
เพราะว่าหนามึนนี่
ใช่
หนามึนจริงไหม
ไม่ บอกง่ายจะตาย โอ้
ใส่ตุ๊กตาเสร็จแล้วเราก็ใส่นั่นใส่นี่ให้เรียบร้อยนะคะพี่ๆทุกคนเสร็จแล้วก็ยกขึ้นครับนี่นะคะก็ตอนยกนะคะพี่ๆทุกคนใส่รอบแรกลืมถอด ตรงตัวท่อ น้ำมันไฮดรอลิกนะคะก็เลยใส่ยากนิดหนึ่งก็ได้อย่างที่เห็นนะคะภาพออกมาเป็นแบบนี้นะจ้าแต่พอทีนี้ถอดท่อแล้วก็ใส่แบบได้ง่ายๆจ้านี่นะคะตามคลิปเลยค่ะพี่ๆทุกคน
ใส่ลงกลาง
มาเช่าก็เอาแบบนี้
นะ
กดไว้แล้วก็ใส่ลงกลาง
ก็ แค่ปลด ตรงท่อ น้ำมันไฮดรอลิกออกนะคะ แล้วก็ยัดเข้าไปเรียบร้อย
โอ้ยก็ไม่เคยทำเนาะ
นะคะ แค่นี้นะคะ ก็เซ็ตเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ประกอบเข้าที่เดิมนะคะ
ไฮดรอลิกก็เรียบร้อย
แค่นั้นเลยเนาะ
เอาข้องก่อน
คุ้มตั้งนานก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเอาข้องเข้ามาก่อนในกลางเอาข้องไว้ก่อนเดี๋ยว
บ๊ายบาย
ใส่ที่หนึ่ง
ไปทำต่อก่อน
เพราะว่าเราต้อง